สนับสนุนความรู้โดย บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน ทีม เอ แปดทับหนึ่ง สนใจเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์
เมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับ ทางรัฐบาลจีนก็เห็นได้ชัดเลยครับว่าเฮ้ย ประเทศจีนเนี่ยนะครับมันก็มีประเด็นปัญหาก็คือว่าอัตราการเติบโตตอนนี้มันต่ำลง แต่ขณะเดียวกันสิ่งที่เป็นปัญหาเขาก็คือว่าเรื่องของ ภาคเอกชน นะครับรวมทั้งภาครัฐด้วยนะครับก็ไปก่อหนี้จนกระทั่งหนี้เขาเรียกว่าอะไรครับทั้งหนี้สาธารณะหน้าหนี้สาธารณะจริงๆแล้วส่วนหนึ่งนะครับเป็นหนี้ของเขาเรียกว่า local government รัฐบาลท้องถิ่นนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือหนี้เอกชนหนี้เอกชนนี่ทั้ง corporate แล้วก็ทางด้านของเอ่อ household นะครับ corporate นี่มากที่สุด รวมแล้วเท่ากับ สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นและยังมีแถมยังมีเรื่องอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของจรรยาบรรณเรื่องของอะไรต่างเพราะฉะนั้นเขาก็กลัวเรื่องที่จะไปกระทบกับเสถียรภาพทางการเงินและการคลังของเขา เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ เพราะว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีสัดส่วนนะครับเท่ากับประมาณนะฮะหนึ่งในสาม ของ จี ดี พี นะครับแล้วสำคัญมากเพราะฉะนั้นตัว อสังหาริมทรัพย์เป็นตัวที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันกระทบกับเศรษฐกิจของจีนนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีการออกมาตรการเขาเรียก
ครับ
three red line นะครับ red line ก็คืออะไรครับเหมือนไฟแดงอะนะครับถ้าจำไม่ผิดอันแรกก็คือว่า อสังหาริมทรัพย์ที่จะขอกู้ต่อ นะครับที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับที่สร้างปัญหาก็คือว่าพี่แกขายดี ขายดีแล้วก็กู้นะครับสร้างยังไม่ทันสร้างเลยคนมาจองเสร็จ ก็อะไรครับไปสร้างต่ออีกโครงการหนึ่งพอสร้างต่อโครงการหนึ่งก็กู้จากทางด้านของแบงก์นะครับเสร็จแล้วก็ต่อยอดต่อยอดจนกระทั่งไอ้ที่ขอก่อหนี้นะครับไอ้ที่ยังไม่ได้ก่อสร้างเนี่ยยังออกมาเป็นตันเลยเพราะอันนี้จะเกิดปัญหาก็คือเกิดการบูมพอบูมถึงจุดหนึ่งไอ้ตัวอสังหาริมทรัพย์ชักจะมีปัญหาแล้วมันมันมากจนกระทั่งตัวเศรษฐกิจก็ขยายตัวช้าลงมากจนกระทั่งบางแห่งนี่ครับโอ้โหพูดง่ายขายไม่ออกทำอะไรต่างเหล่านี้แล้วไปกระทบกับเรื่องของอะไรครับของระบบธนาคารนะครับระบบธนาคารนั้นนึงก็คือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับจริงๆทั้งธนาคาร shadow banking กับธนาคารทั่วไป shadow banking ก็เหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าจะแปลเป็นไทยว่าระบบสถาบันนอกระบบนะครับ แต่ก็มีเยอะแยะเลยนะครับ ก็คือพวก trust ต่างๆพวกนี้ก็จะนะครับออกเขาเรียกว่าอะไรครับเอาให้ประชาชน กู้ให้ ดัก ให้อะไรครับให้ดอกเบี้ยสูงเสร็จแล้วมาปล่อยให้พวกอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นออกมาเป็นลูกโซ่พอเกิดตอนบูมทุกคนก็ยิ้มหมดใจแต่พอแย่มันก็ค่อยๆแผ่วๆก็จะเกิดปัญหาเป็นลูกโซ่เพราะรัฐบาลก็เห็นพวกนี้ว่านะก็มองในลักษณะว่าเฮ้ยต้องแก้ปัญหานี้ก่อนที่มันจะบานปลายไปก็ออกไอ้ three red line เพื่อที่จะบอกว่าไอ้บริษัทอสังหาริมทรัพย์เนี่ยที่จะกู้ สถาบันการเงินสถาบันการเงินจะต้องดูนะครับว่า ได้ผ่านเกณฑ์สามตัวหรือไม่เกณฑ์ที่หนึ่งก็คือจะต้อง มีเขาเรียกว่า หนี้สิน ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์ liability เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สินทรัพย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมากกว่านี่ ข้อสองก็คือว่าไอ้ตัวหนี้การก่อหนี้นั้น จะต้องไม่เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ ส่วนทุน debt กับ equity ส่วนที่สามไอ้เงิน reserve เนี่ยจะต้องเท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของหนี้ระยะสั้น สามตัวนี้แหละครับ พอออกมาเป็นแบบนี้ปั๊บอสังหาริมทรัพย์ โอ้โหชะงักทันทีเลย เพราะนั่นหมายความว่าคุณไม่สามารถที่จะกู้จากสถาบันการเงินได้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นไอ้สถาบันการเงินก็จะไปอะไรครับไปไปปล่อยกู้พอไม่ได้ปั๊บ พวกนี้ต้องทำยังไงครับ หนึ่งในนั้นก็คือขายสินทรัพย์ทันทีเลย เพื่อที่จะเอาเงินมีสภาพคล่องเพราะว่าอะไรครับไอ้พ่อที่ยังไม่ได้สร้างมันตั้งเยอะแยะ นะครับเพราะปล่อยพอสภาพคล่องขึ้นมาตูมปั๊บเนี่ยนะครับราคาก็ตกสิ พอราคาตกไอ้คนซื้อก็ชะงักสิ พอชะงักปั๊บเนี่ยนะครับไอ้ก็จะเกิดประเด็นปัญหาว่า ไอ้ตัวบริษัทเริ่มมีปัญหาแล้วสภาพคล่องนะครับหาไม่ได้ขายขายสินทรัพย์ราคาตกก็ตกยิ่งเป็นปัญหาสภาพคล่องก็คงจะเห็นได้ชัดนะว่านู่นนะครับประชาชนก็ออกมานะครับโอ้โหเดินเข้าแถวเลยขอเงินคืนเพราะอะไรครับเพราะได้เงินไปแล้วบ้านอะไรต่างยังไม่ได้สร้างอะไรเลยอันนี้ก็เป็นปัญหาที่ก่อให้เกิดปัญหาของอสังและ Evergrande ซึ่งเป็นบริษัทที่ใหญ่เป็นอันดับสองของจีนเนี่ยก็เจอไอ้ประเด็นปัญหานี้นะครับเจอประเด็นปัญหานี้ก็คือว่าต้องขายสินทรัพย์แต่ยังไงก็ไม่พอเพราะฉะนั้นก็เกิดการ default นะครับเบี้ยวหนี้เพราะว่าไอ้ตัวที่เขาออกเนี่ยนะครับก็คือออกไอ้ตัวพันธบัตรนะครับที่เราเรียกหุ้นกู้นะครับ ใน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 หุ้นกู้เนี่ยนะครับก็ออกมาปรากฏว่าเบี้ยวตั้งแต่สัก สองสามปีที่แล้วนะครับนะครับไม่สามารถจ่ายได้เพราะก็เกิดประเด็นปัญหา นะสมัยก่อนเนี่ยเวลาเกิดปัญหาเนี่ยรัฐบาลจะเข้าไปจุอุ้มแต่รัฐบาลตอนนี้ไม่อุ้ม เพราะต้องการบอกว่าให้เป็นเรื่องของเอกชนคุณเอกชนแก้เองแต่รัฐบาลก็พยายามป้องกันทางอ้อม นะครับเพราะรู้ว่ามันอาจจะลามปามไปสู่อสังหาริมทรัพย์อันอื่นซึ่งอันนี้มันไม่ใช่เออมันก็ลามปามไปจริงๆมันไปกระทบกับอสังหาริมทรัพย์จำนวนไม่น้อยเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ทำยังไงครับก็คือเข้าไปหาทางช่วยเหลือทางอ้อม ทางอ้อมก็คืออะไรครับเริ่มปล่อยเขาเรียกว่าให้แบงก์เนี่ยครับ มีเขาเรียกว่าอะไรมีสภาพคล่องมากขึ้น นะด้านหนึ่งก็มีการลดดอกเบี้ย นะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ ลดดอกเบี้ยทางการ แล้วก็อันที่สองให้แบงก์เนี่ยสำรองน้อยลงนะครับอันนี้เป็นทางอ้อมแต่ทางอ้อมยังไงก็ช่วยไม่ค่อยได้ นะครับมันก็สะสมและตอนนี้สถานการณ์มันก็ลามปามไปเยอะแล้วผ่านมา สองสาม ปีเพราะว่าที่มันลามปามไปเยอะเพราะว่า ตอนนี้นะครับเศรษฐกิจของจีนเนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องทั้งเหตุและผล ก็คือว่าอัตราการเติบโตเนี่ยถ้ารัฐบาลตั้งเป้าไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเดือนแรกเนี่ยโอเคเลยของปีนี้พอหลังจากนั้นแย่หมดเลยนะครับก็เกิดประเด็นปัญหาเรื่องของอัตราการขยายตัวต่ำนะครับและหนึ่งในนั้นก็มาจากปัญหาเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับถึงขั้นว่าเศรษฐกิจจีนนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมาคุยกันนะถึงขั้นว่าเกิด deflation นะครับ deflation ก็คืออะไรครับเอ่อเงินฝืดเงินฝืดในทางเศรษฐศาสตร์หมายความว่าเงินเฟ้อต่ำแต่หรือถ้าให้ที่มันถูกต้องจริงๆเงินเฟ้อติดลบ นึกออกไหมครับนั่นหมายกำลังซื้อแย่ลงนะครับแต่ว่าทางการจีนเนี่ยก็กลัวว่ามันจะดิ้นมาก็มีการออกนะครับเอ่อออกอะไรครับอันนี้ก็ฟังจากไอ้ไอ้ข่าวสารของบูมเบิร์กหรือถ้าจะ
ครับ
Wall Street ออกมาประสองสามเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่าอะไรครับเขาบอกทั้งนักเศรษฐศาสตร์นักแรงต่างเฮ้ยอย่าไปใช้ว่าเงินฝืดอย่ามองอะไรอย่าขออย่าพูดอะไรในทางลบกับทางจีนนะครับทางนักเศรษฐศาสตร์ก็อ้างมาต้องมาใช้ผมก็เลยมาใช้แบบนักเศรษฐศาสตร์ที่เรียกว่าอะไรครับมองช่วยช่วยเหลือกันหน่อยนะครับคือแทนที่จะพูดว่าเงินฝืดบอกว่าเงินเฟ้อตามนะครับจริงๆมันก็ผิดนะครับมันขึ้นในลักษณะนี้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เห็นได้ชัดว่าแม้กระทั่งเรื่องของการวิจงวิจารณ์เนี่ยครับทางรัฐบาลเองก็กลัวว่าไม่อยากให้ไปคุยเกี่ยวกับรัฐบาลเรื่องของเศรษฐกิจจีนในทางลบนะครับแม้กระทั่งศัพท์แสงตัวนี้อย่างเป็นยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ที่เกิดขึ้นแต่วันนี้เอาเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก่อนนะครับตอนนี้นะครับสถานการณ์ของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับมันก็ขยายนะครับก็ขยายขยายไปสู่อะไรครับตอนนี้ที่เราได้ยินคำว่า country นะครับ
ผู้เล่น
เราจะเห็นได้อันหนึ่งก็คือ เป็นอสังหาริมทรัพย์ซึ่ง ไซส์นะครับตอนแรกๆ Evergrande เนี่ยใหญ่กว่าแต่ว่า Evergrande เล็กลงอันนี้ก็ขึ้นไปเหนือเป็นไซส์อันดับหนึ่งอันดับสองของจีนแล้วครับนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะครับ
อืมอืม
ก็หมายความว่าตอนนี้ก็คนก็ยังมองมองอยู่ก็ยังเกรงๆกันอยู่นะครับก็มีข่าวออกมาในลักษณะนี้แต่ว่าที่มากกว่านั้นเราจะเห็นในโทรทัศน์นะฮะว่าจะมีคนยืนเข้าแถวออกมาประท้วงเพราะว่าต้องการได้เงินจากบริษัท Shadow Banking นะครับ นะครับที่เขาไปลงทุนนะครับซึ่งนะก็ปรากฏว่าอะไรครับเริ่มมีการเบี้ยวเพราะว่าอะไรพอถึงกำหนดไอ้ตัวทรัพย์สินที่กำหนดไม่มีเงินจ่ายเพราะฉะนั้นนี่ก็ลามปามไปสู่เรื่องของอะไรครับทางด้านอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ลามปามไปสู่เรื่องของสถาบันการเงินนะครับโดยเฉพาะ Shadow Banking และที่สำคัญอีกอันหนึ่งอสังหาริมทรัพย์ที่เราดูอยู่ไม่ใช่เอกชนอย่างเดียวนะฮะเพราะว่าตัวเลขที่ออกมาหลังสุดนะครับ ของรัฐบาลเขาเรียกว่าภาครัฐเนี่ยก็มีบริษัทเอกชนเพราะอย่าลืมว่า เศรษฐกิจของจีนน่ะมันเป็นเศรษฐกิจของสังคมนิยม นะครับนะสังคมนิยมคู่กับทุนนิยมเพราะฉะนั้นจะมีบริษัทอสังหาริมทรัพย์ของจีนเนี่ยของของเป็นรัฐวิสาหกิจอ่ะ สามสิบแปดแห่ง ตอนนี้ล่าสุดนะครับปรากฏว่าในช่วงไม่กี่เดือนเนี่ยเริ่มเดินมีประมาณสิบเอ็ดแห่ง ที่ ที่ขาดทุนตอนนี้ตัวเลขออกมาเป็นสิบแปดแห่งในสามสิบแปดแห่งแล้วเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งว่ามันไปกระทบนะครับกับทางด้านของอะไรครับทางด้านของ ทางด้านของภาครัฐซึ่งก่อนหน้านี้ยังหวังว่าถ้า property เอกชนมีปัญหานะครับทางด้าน รัฐบาลหรือว่าทางพวกนี้อาจจะบอกโอเค ให้ราคาตกลงมาเพราะราคามันขึ้นไปสูงเกินไปไม่ต้องโอบอุ้ม และอย่าลืมนะครับบริษัทพวกนี้ส่วนหนึ่งนะครับก็กู้จากต่างประเทศเพราะฉะนั้นภาคทางด้านของรัฐบาลเองก็คิดในใจการต่างประเทศคุณก็เรื่องอะไรผมจะมาช่วยคุณก็รับรับอะไรครับรับผิดชอบในส่วนที่คุณให้กู้กันแล้วกันเพราะฉะนั้นก็รัฐบาลพยายามที่จะเรียกว่าอะไรครับลดบทบาทตัวเองลงเพราะว่าหนึ่งนะครับไม่อยากที่จะไปช่วยเหลือเพราะว่าเป็นการทำให้เกิดประเด็นปัญหาอย่างที่เห็นได้ชัดนะครับในในในลักษณะหรือพูดง่ายทำให้เกิดปัญหาเรื่อง good governance กับนะกับอันที่สองก็คือว่าตัวเขาเองก็อยู่ในฐานะลำบากเพราะเศรษฐกิจจีนขยายตัวในอัตราที่ต่ำสุดในรอบห้าสิบปีปีที่แล้วขยายตัว สามเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ถ้าได้ห้าก็เรียกว่าขืนขึ้นคอนะครับก็ถือว่าต่ำสุดใน สี่ถึงห้าสิบ ปีแล้วเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ให้ความช่วยเหลือทางอ้อมเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าช่วยไปทีไรทีไรติดต่อสองมันไม่ดีขึ้นกับเลวร้ายลงจนกระทั่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราจะเห็นได้ชัดนะครับว่ามีการประชุมโพลิบูโรนะ นะสำคัญเลยโพลิบูโรนะยี่สิบเอ็ดคนนะครับมีสีจิ้นผิงเป็นประธานเนี่ยออกมาชัดเลยว่าเฮ้ยต้องให้ความ
อืม
ต้องอะไรครับต้องกระตุ้นเศรษฐกิจและหนึ่งในนั้นพูดเลยต้องอะไรครับช่วยเหลือทางด้านอสังหาริมทรัพย์ออกมาชัดๆเลยนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่ามาตรการที่ออกมานั้นนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในขอบเขตจำกัดเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะออกมาตรการแบบบาซูก้า บาซูก้าคือปืนใหญ่คือแบบสมัยก่อนเลยออกเงินช่วยเหลือที่เขาทำอย่างนี้เพราะว่าเขาไม่ต้องการที่จะว่าช่วยตรงนี้ขึ้นมาตูมปั๊บเนี่ยนะครับมันก็เกิดประเด็นปัญหาว่าไอ้ตัวหนี้สาธารณะกับหนี้ของเอกชนตรงนี้มันขยายตัวเพราะเขาต้องการที่จะให้ เศรษฐกิจขยายตัวในอัตราที่เขาเรียกมีคุณภาพ นะครับมาให้มีบานปลายเพราะฉะนั้นมาตรการที่ต่างๆที่ออกมาก็อยู่ในลักษณะที่เขาเรียกว่าแยกส่วนเช่นลดดอกเบี้ย policy หลายรอบแล้วแล้วก็มีการ ให้แบงก์สำรองน้อยลงอะไรทำนองนี้นะครับเพราะในขณะนี้เราก็อาจจะกล่าวได้ว่ามีมาตรการออกมาแต่ว่ายังไม่ได้ออกมาเป็นลักษณะที่เรียกว่าเข้ามา โดยตรงแต่ว่ามันมีมาตรการที่รัฐบาลออกมาว่าจะช่วยเหลือทางด้านของอสังหาริมทรัพย์แต่ก็คงจะยังไม่ได้ออกมาเด่นชัดแบบที่เรียกว่าอะไร แบบที่แบบสมัยก่อนเพราะสมัยก่อนเนี่ยนะครับรัฐบาลทุ่มนะเพราะตอนนั้นยังอยู่ในความสามารถและยังมองไปยังมองว่ามันไม่มีผลข้างเคียงแต่ผลข้างเคียงมันขยายตัวจากเรื่องหนี้สาธารณะจากอสังหาริมทรัพย์ก็เลยทำให้มาตรการต่างๆเหล่านี้ยังอยู่ในขอบเขตจำกัดแม้ว่าจะมีการบ่งชัดไว้ก็ตามเพราะฉะนั้นอาจจะสรุปได้เลยครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับไอ้ตัว chapter สิบห้า ที่เขาที่นิวยอร์กเนี่ยครับมันเป็นภาพฉายอันหนึ่งของเศรษฐกิจจีนโดยเฉพาะไม่ใช่แค่อสังหาริมทรัพย์เท่านั้นเองแต่ว่ามันเป็นการอธิบายถึงเศรษฐกิจจีนที่กำลังมีปัญหาในขณะนี้นะครับและอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีสัดส่วนเท่ากับหนึ่งในสามนะครับของอะไรครับของ จี ดี พี ของจีนนะครับแล้วก็ตัวนี้ ยังไม่จบเพราะว่าขณะนี้สถานการณ์ก็ยังอยู่ในขั้นตอนที่ต้องติดตามกันอย่างอย่างใกล้ชิดเพราะว่ามันลามปามไปสู่อสังหาริมทรัพย์ทางด้านของอะไรครับทางด้านของ State Owned นะครับ เอส โอ เอส นะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของเอ่อพวกสถาบันการเงิน Shadow Banker อย่างที่เราได้เห็นและกระทบกับทางด้านการเมืองด้วยเพราะว่าอะไรครับเพราะประเทศจีนเราสังเกตดูเรื่องอสังหาริมทรัพย์ก็มีคนออกมาเดินนะเพราะเพราะว่าทางด้านของสีจิ้นผิงเกลียดที่สุดก็คือประชาชนออกมาต่อต้านเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับนะเราจะเห็นได้ชัดนะฮะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนอกจากเรื่องโควิดที่ออกมารุนแรงจำได้ไหมครับจนทั้งรัฐบาลต้องยอมนะครับในที่สุดก็คือ แก้ปัญหาเปิดเลยนะครับนะครับแล้วก็แต่ว่าที่สำคัญก็คือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์และตอนนี้ก็มาทางด้าน shadow banking เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเห็นภาพฉายของตัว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  ตัวที่เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจจีนขณะนี้ครับ